ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ กำลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมเหล็กแบบดั้งเดิมไปสู่อุตสาหกรรมเหล็กที่ประหยัดพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ถูกนำมาใช้อย่างกว้างขวางในการวิจัยและพัฒนาและการออกแบบ เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ยังช่วยลดเวลาในการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่จาก สิบสามจุดหก วันเหลือเพียง ห้าจุดเก้า วัน ทำให้โรงงานของบริษัท CITIC Pacific Special Steel Group จำกัด
那么它的每一根钢材可以吊起 四 辆轿车的重量。
ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองเจียงหยิน มณฑลเจียงซู ทางตะวันออกของจีน สามารถผลิตเหล็กพิเศษกว่า หกจุดเก้า ล้านตันในหลายรูปแบบ
我现在手上拿的这个轴承钢，
ผู้บริหารของบริษัทระบุว่า
世界上最纯净的钢，
เหล็กแบริ่งนี้บริสุทธิ์ที่สุดในโลกแผ่นเหล็กมีความหนามากกว่าหกร้อยสิบมิลลิเมตร
它的这个纯净度是同行业的二点五倍，超厚板，
ส่วนใหญ่จะใช้ในการผลิตอุปกรณ์ระดับไฮเอนด์
它的厚度超过了六百一十
ลวดเหล็กนี้มีขนาดเล็กกว่าเส้นผมมนุษย์
毫米，主要用于高端装备的制造。
สามารถดึงได้ยาวกว่า สามพัน กิโลเมตร
这个钢丝拉拔三千公里不断丝，
สายเคเบิลสะพานนี้ประกอบด้วยลวดเหล็กสี่หมื่น เส้นที่ทำจากเหล็กชนิดที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
直径比我们头发丝还要细。这个是大桥缆索，
โดยแต่ละเส้นสามารถยกรถได้สี่คัน
它是全世界强度最高的钢材
อุตสาหกรรมเหล็กของจีนกำลังอยู่ระหว่างจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ
整个的这这个大桥缆索呢，
โดยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง
超过了四万根的这个钢材。那么它的每一根钢材可以
จากการผลิตแบบเดิมไปสู่การผลิตขั้นสูง
吊起四辆轿车的重量。
ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ ที่ทำให้การผลิตผลิตภัณฑ์เหล็กประหยัดพลังงาน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
我们二十二个大类
ผู้อำนวยการสถาบันข้อมูลและมาตรฐานโลหะวิทยาของจีนกล่าวว่า
产品实现了百分之百自给，特别是呢，
ตอนนี้จีนสามารถพึ่งพาตนเองได้
在一些关键品种方面
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการผลิตผลิตภัณฑ์เหล็ก
都实现了一些突破，啊，累计到现在全球首发产品
ยี่สิบสอง ประเภท และล่าสุดมีจำนวนผลิตภัณฑ์เหล็กที่เปิดตัวทั่วโลกถึง
达到了一百一十九种，这也是
หนึ่งร้อยสิบเก้ารายการ
了不起的成绩。
ซึ่งเป็นความสำเร็จอันน่าทึ่ง